สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของ ปู่41เด้อพี่น้องเด้อปู่41ของลาวพัฒนา พี่น้องนะครับเนาะว่าปู่เพิ่นเอาแนวทาง อีหยังให้พี่ให้น้องได้พิจารณา เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ติดภารกิจ เอาแนวทางบ่ได้พี่น้องมื้อเช้านี่ว่าสิลงมื้อเช้านี่ก็ยาก พี่น้องเนาะเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นมีเวลาให้แล้วก็เลยมาลงไว้ให้พี่ให้น้องไว้พิจารณากันมื้ออื่น เนาะพี่น้องเนาะ หน้านี้มันก็หน้า บุญหน้าศีลเนาะหน้าบุญหน้างานพี่น้องนะครับยากหันยากหนีพี่น้องแนวทาง บ่ได้มาง่ายๆพี่น้องนะครับเนาะได้มากก็ยากแน่ ถือง่ายได้ยาก ได้ยากถือง่ายๆ มันเป็นตำราพี่น้องเพิ่นวางสั่นเนาะ พี่น้องที่เดินทางไกลทางไกลพี่น้องเดินทางกลับบ้านกลับซองมาออกพรรษาบ้านนอกก็ขอให้พี่น้องเดินทางตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับพี่น้องนะครับเนาะ การเดินทางของเฮากะอย่ามีอุบัติเหตุเพศภัยไปทางใดมาทางใดก็ฮอดบ้านฮอดซองฮอดครอบฮอดครัวฮอดพี่ฮอดน้องฮอดพ่อฮอดแม่พี่น้องนะครับให้พี่น้องเดินทางอย่างระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเพราะเป็นนาเทศกาลนะครับ พ่อใจดีก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับการเดินทางเนาะรถล่ามันหลายพี่น้องนะครับนะก็คอยเบิ่งคอยแย่งคอยพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาเข้าเรื่องเข้าเล่าพี่น้องนะครับมาเข้าเรื่องเข้าราวเลยเนาะพี่น้องเนาะวันที่18พี่น้องวันที่18ตุลา2567พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับที่ FC ถามหาเนาะวันที่18ใส่วันที่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิลงสิเริ่ม วันที่18นะครับ18เด้อ นะครับ18ตุลา25นะครับ67เด้อ นะครับนี่คือ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวปู่41เพิ่นสิวิ่งยังไห้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปชมไปพิจารณากันปู่41ลาวพัฒนา ลาว พัฒนา ปู่41 นะครับนี่คือปู่41ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะที่ FC ถามหากันมาเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างคือหยังสำหรับแนวทางของปู่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเพิ่น สีสวยสดงดงามสิถือตาถือใจพี่น้องบ่ แนวทางวิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง แนวทางปู่41วิ่งอะไรพี่น้องนะครับวิ่ง 1 1กับ5นะครับ ปู่41วิ่ง1กับ5นะครับพี่น้อง FC เนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปจับคู่พี่น้อง ไปจับคู่ปู่41เพื่อสิให้แม่นยำมั่นคงบ่ เหมือนที่แล้วๆมาไหม ที่แล้วๆมาเนี่ยก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องสิบอกให้ปู่41เนี่ย นะครับไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับเอาพี่น้องมาเบิ่งปู่41นะครับปู่41ให้อะไรนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง จับคู่นะครับ ปู่41จับคู่นะครับเนาะ1 2 1 3 1 5 1 9พี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่41พี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ นะครับ นี่ครับปู่41พี่น้องนะครับ จับคู่ตัวที่สอง จับคู่ชุดที่สองพี่น้องนะครับอ่ะเบิ่งกันพี่น้องดูไปด้วยกันเบิ่งไปนำกัน เนาะ ชุดที่สองของ ปู่41นะครับ5 2 5 6 5 7 5 9นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางปู่41นะครับ แนวทางอันสวยสดงดงาม มาฝากพี่ตอดน้อง อย่างจบเจืออย่างสวยงามพี่น้องนะครับ อย่างสวยสดงดงาม สวยสดงดงามนะครับ ขาดไม่ได้พี่น้องขาดไม่ได้จริงๆจะถึงเวลาเน็ตแล้วขอน้ำใจจากพี่จากน้องจาก FC เนาะ จะถึงเวลาเสียค่าเน็ตแล้ว นะครับขอทานน้ำใจ ขอคนใจบุญน้ำใจที่งดงาม เพื่อจะได้ต่อชีวิตเพื่อจะได้ต่อลมหายใจ เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้ต่อลมหายใจมีหมึกมีปากกาพี่น้องมีเน็ตต่อไปพี่น้องนะครับเนาะ คนละเล็กละน้อยพี่น้องนะครับนี่คือแนวทาง ปู่41จัดให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับผม วันที่18ตุลา2567รั ลาวพัฒนาปู่ 41 วิ่งบนล่าง 1 กับ 5 จับคู่ 1 2 1 3 1 5 1 9 5 2 5 6 5 7 5 9 พี่น้องนี่ครับบัญชีสมุดบัญชีพ่อใจดีเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ถ้าแนวทางเข่าปังๆถ้าโชคดีโชคหมานเนาะพี่น้องเนาะค่าเน็ตค่าปากกาค่าหมึกเนาะค่ากาแฟน้ำชาพี่น้องนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่ 41ไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเลยพี่น้องก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่ 41กันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ